แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง น้ำหวานนะครับ แล้วก็คุยกับพี่น้องเป็นยังไงมายังไงนานไม่ได้เจอกันเนาะให้ คุณน้ำหวานเล่าสู่พี่น้องเราฟังว่า ตั้งแต่กลับไปแล้วเป็นยังไงนะครับก็จนมาถึงปัจจุบันนี้เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ไมค์ไม่ดัง ก้นมันหลวม
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ดี
เป็น 11 ปีที่ได้มา และ ภายใน 11 ปีนั้น ได้ลูกบุญธรรม2 คน เบก้าอายุ8 ขวบ อิซาเบลล่า อีก 3 อาทิตย์จะ10 ขวบแล้ว และสามีชื่อชื่อ เราก็คิดถึงเสมอ เราเห็นใน Facebook เราดีใจและขอบคุณพระเจ้าที่ได้โอกาสมารวมกัน และขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาอยู่บ้าน พี่น้อง <laughs> หนูทองกับลินดา ค่ะ
แนะนำชื่อนะ
เซกชื่อ
ชื่ออะไรลูก
My name is Sega.
เซกา เซกา
เซกา
มันคือยังคือท่านปูกลาง อำเภอเซกา เซกาเซกา เซกาเซกา
อิซาเบลล่า
อิซาเบล อิซาเบลล่า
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 เป็นชื่อยากที่สุดคือ
ชื่อยาก
ชื่อ
มาแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะครับมอบดอกไม้แล้วก็ยืนอยู่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณ ที่เราได้ต้อนรับ ครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะครับมีลูกสองคน ครับ ดอกไม้ของเรานี่แหละตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจครอบครัวนี้เพราะว่าเราต้องการเก็บประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับเพราะว่านานเหลือเกินนะ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ ใครคิดถึงคุณครูก็ ทักทายจับมือกอดได้นะครับ อย่าเพิ่งกลับไปนะครับมาอยู่ข้างหน้านะครับเราจะถ่ายภาพด้วยกันเชิญทุกคนนะครับ ถ่ายภาพคุณแม่นาลีอยู่ก่อนนะครับอยู่ก่อนเราจะถ่ายรูปอย่าเป้าเข้าไปนะพี่น้องเด้อ มาขออรพินมา ย่องถ่ายรูปมวง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันอย่าเพิ่งออกไปนะครับเราขอบคุณพระเจ้า ไม่ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้อยู่หนองคาย อยู่บึงกาฬ ไผ่ยก ไผ่ยก ตระกูลไผ่ก็มานะครับวันนี้ ตระกูลไผ่ พี่น้องอย่าเพิ่งออกไปนะครับ เราจะถ่ายรูปร่วมครอบครัวนี้นะครับ ด้วยความรักจริงๆ นะ ด้วยความผูกพันกันนะครับ เจ้าอวยพร ขอบคุณพระเจ้า คนนี้ก็มา ไม่ทราบว่ามีใครที่เกิดเดือนกรกฎาด้วยไหมครับ มีไหม เดือนกรกฎา แม่ของสามี ครบรอบ 70 ปีวันนี้ แม่ของตุเรอ เราจะ Happy Birthday ด้วย วันที่ 6 กรกฎาคม โอ้ย เดมาเนาะ เราจะออกมาแล้วก็จะร้องเพลง Happy Birthday ถ้าใครเกิดเดือนกรกฎา ร่วมกัน แล้วเราก็จะอธิษฐาน แล้วก็ถ่ายรูป อ่ะ กรกฎา กรกฎายกมือหน่อยครับ คนกรกฎานี่เป็นคุณแม่เนาะ
เดือนกรกฎา
คุณน้ำหวาน คุณแม่ใช่ไหม คุณแม่สามี ครบ 70 ปี โอเค เอาละครับพี่น้อง เราสงบใจ เราร้องเพลง Happy Birthday หนึ่ง สอง สาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอพระเจ้าอวยพระพร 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 อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อครอบครัวครูน้ำหวานทุกคน แล้วก็ผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาด้วยนะครับ ร่วมใจกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็เอา I love you ทำไง I love you ทำยังไง เอาหัวใจ รักนะครับ รักทุกคนนะครับ มีทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอด้วยนะครับ ขอให้วิดีโอด้วยนิ่งด้วย ครับ
เดี๋ยวนะคะ ซ้าย ซ้าย ซ้าย
มาจากไหน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ มีใครจะถ่ายภาพนิ่งอีกไหมครับ น้องลินถ่ายหรือยัง มีใครจะไปถ่ายอีก ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักจากพระเจ้า และความสนิทสนม ซึ่งมาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย สืบสืบไปเป็นนิจ ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์